FC ภูเก็ตครับ บนนะครับเจ็ดกับแปดออกหก แปด เจ็ดครับสองกับสามออกสอง สอง เจ็ด แปดกับเก้าออกสาม แปด แปด เก้ากับศูนย์ออกสาม ศูนย์ เก้า สองกับสามออกสาม ห้า สอง สามกับสี่ออกสาม เก้า สอง หกกับเจ็ดออกสอง สี่ หก สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ ทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างนะครับหลังจากเมื่อกี้นี้ครับผมเนาะ ผมลงคลิปของ FC เลยไปแล้วก็โทรหา FC ภูเก็ตครับผมเนาะเพิ่นว่าพหัส ช่วงนี้นะงานพี่ยุ่งมากเลยนะ ไม่มีเวลานะแต่ว่าพี่จะให้ไปทีเดียวเลยนะทั้งบนทั้งล่างทีเดียวเลยนะ ไม่มีแยกบนแยกล่างนะ เพิ่นแจ้งข่าวมากครับเนาะจะให้มาทีเดียวจบนะครับผมเนาะปกติเพิ่นใช้บนก่อนหรือว่าล่างก่อนแต่ว่าคลิปนี้ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ ขอบบุญขอบคุณด้วยครับเนาะทุกเซียนทุกอาจารย์ครับแล้วก็ FC ภูเก็ตนะครับที่อยู่ในช่องผมนะครับ มาดูชุดบนก่อนดีกว่าครับนี่ครับสองตัวมาตัวหรือว่าสองตัวมาทั้งสองตัวครับ แต่ว่าชุดบนของ FC ภูเก็ตครับผมเนาะงวดที่ออก สี่ หกเพิ่นให้หก สี่ครับผมเนาะก็ถือว่าเข่าครับเนาะให้บนหก สี่เลขออกสี่ หกครับ งวดที่แล้วนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งเลขออกบนนะครับ ออกสาม สอง สี่ครับ ไม่มานะครับผมเนาะ ศูนย์กับหนึ่งไม่มาครับนี่ครับ ก็ถือว่า น่าติดตามอยู่ครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับเนาะเข้ามาเจ็ดงวดติดต่อกันครับงวดที่แปดนะครับไม่เข้านะครับ สำหรับชุดบนนะครับ งวดนี้นะครับชุดบนให้มาแล้วครับชุดบนครับ นี่ครับบนให้ที่แปดกับเก้าครับ จับคู่ครับแปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สามเน้นที่แปด สอง แปด สามนะครับเน้นที่แปด สอง แปด สามนะครับ บนครับบน ให้มา แปดกับเก้าครับ งวดนี้ให้มา ชุดบนนะครับแปดกับเก้าครับสำหรับ FC ภูเก็ตนะครับ FC ภูเก็ต แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาเยอะมากครับผมพหัสทำไมไม่ตามเลขแม่สระบุรีโค้งสุดท้ายให้หน่อย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผมเนาะประมาณวันที่พรุ่งยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าครับเนาะเดี๋ยวยี่สิบเก้าครับเดี๋ยวโทรถามแม่สระบุรีย้ำเน้นโค้งสุดท้ายให้ FC ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ สำหรับแม่สระบุรีนะครับนี่ครับงวดก่อนไก่มาสี่หกหกสี่ครับผมเนาะนี่ครับเม็ดเดียวครับเลขออกสองสี่หกครับ งวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าเลขวิ่งแม่ก็แม่นนะครับผมเนาะนี่ครับ ให้สองเก้าล่างครับผมเนาะแต่ว่ากลับหัวครับเลขออกสองหกครับผมนี่ครับล่างเด่นที่สองนะครับ เด่นสองรองสี่ครับเลขติดล่างสาม สี่ ห้า หกก็มาที่หกนะครับ บนก็สามกับสี่มาทั้งสองตัวนะครับผมเนาะ งวดนี้นะครับงวดนี้ของแม่สระบุรีนะครับแม่ให้มาแล้วแต่ว่า แต่ว่าอยากให้ FC ทางช่องรอดูโค้งสุดท้ายจะดีกว่าครับ นี่ครับ แม่สระบุรีงวดนี้ให้มาครับเด่นที่หนึ่งรองศูนย์ครับชุดบนนะครับ เลขติดครับสอง สาม สี่ครับ หนึ่ง สอง สอง หนึ่งบนนะครับแปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สองครับล่างเด่นสี่รองหกครับ เลขติดล่างครับสี่ ห้า หก เจ็ดครับ เจ็ด สี่ เจ็ด หกนะครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูมาดูของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับ FC ภูเก็ตให้มา บนนะครับผมเนาะนี่ครับให้มาแปดกับเก้าครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ตงวดนี้ให้มาช้ามากครับผมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นยุ่งครับผมเนาะช่วงนี้ครับผมงานหลายครับ บนครับ แปดกับเก้าครับ บนแปดกับเก้าครับเด่นที่แปดนะครับ จับคู่ให้นะครับมี แปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สามนะครับเน้นที่แปดครับ นี่ครับ ส่วนชุดล่างครับเนาะชุดล่าง ชุดบน นี่ครับผม ได้ไปแล้วนะครับชุดบนครับ ชุดล่างครับชุดล่าง มันดูเลขล่างก่อนดีกว่าครับ นี่ชุดบนนะครับนี่ครับ หลักหน่วยล่างหรือว่า เลขติดล่างนะครับผมเนาะนี่ครับสองตัวมาตัวครับบอกเขามาสองงวดติดต่อกันแล้วครับผมเนาะ ให้สี่กับห้าออกเก้าหนึ่งครับแล้วก็ให้เจ็ดกับแปดนะครับงวดที่แล้วครับออกสองหกครับ บอกเขามาสองงวดแล้วครับผม งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะงวดนี้ให้มาแล้วครับ FC ภูเก็ตครับชุดล่างครับให้มาสี่กับห้าครับ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้าครับผมเนาะเน้นที่สี่นะครับเน้นที่สี่ครับ มาครับผมเนาะจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับ ล่างครับให้มาสี่กับห้าครับผมเนาะ นี่ครับ ล่างให้มาสี่กับห้าครับ ส่วน จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ชุดจับคู่ให้ ล่างครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ล่างครับ สี่กับห้านะครับสี่กับห้าครับ เด่นที่สี่นะครับเพราะว่าวงกลมสี่นะครับผมเนาะ นี่ครับ พร้อมจับคู่ให้ สี่คู่นะครับจับคู่ให้สี่คู่ครับมี สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หนึ่งครับ ห้า เก้าครับ เน้นที่สี่ หนึ่ง สี่ เก้าครับ ลงวันที่ลงวันที่ หนึ่งทับแปดทับหกแปดครับ หนึ่งทับแปดทับหกแปดโอเคนะครับผมเนาะ มาครับผมมาแคปหน้าจอผมเนาะที่นี่ครับเดี๋ยวผมตรวจดูก่อนสิ ตรงกันหรือเปล่าโอเคครับ มาครับผมเนาะมาแคปหน้าจอของ FC ภูเก็ตนะครับทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างครับชุดบนนะครับ เด่นที่แปดรองเก้าครับแปด สอง แปด สาม เก้า สอง เก้า สามเน้นที่แปด สอง แปด สามครับชุดล่างครับเด่นที่สี่รองห้าครับ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้านะครับเน้นที่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้าครับ <coughs> กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ